ก็จะเห็นนะครับปีนี้คนเยอะแยะมากครับที่จะมาเยี่ยมชมในงาน otop นะครับ นะครับ มาจากทั่วเมืองแพร่นะครับ ก็มาดูครับจะมีของกินเกี่ยวถูกปากนะครับผัก จะมีแคบหมูไร้มันนะครับ มีแคบฝอย หลายเรื่องนะครับหลายเยอะนะครับสามารถที่จะขายดีครับ อย่าลืมครับเบอร์นี้นะครับเบอร์โทรได้เลยนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมครับมาเที่ยวงานนะครับของดีจังหวัด ชายแดนภาคใต้ครั้งที่สามนะวันที่สิบสาม สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกนะกรกฎาคมนี้นะครับสองพันห้าร้อยห้า สิบแปดนะครับ ก็อย่าลืมครับ ตั้งแต่วันที่สิบ โมงเช้าสิบครึ่งนะถึงสามทุ่มนะครับ นี่เป็นอาหารเสริมนะครับจากผลิตภัณฑ์จากยาจังหวัดประจวบนะครับเภสัชแบบ สมุนไพรนะครับ ก็สามารถที่หาซื้อได้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ อยู่ที่สงขลาเองนะครับ เห็นว่าผลิตภัณฑ์นะมีเยอะแยะนะครับ แบบสีเหลืองสีเขียวก็มีนะครับ เป็นอาหารเป็น ยาสมุนไพรนะครับ นี่ก็เป็นผลหม่อนนะครับสดนะสามารถได้มาแปรรูปให้เป็น เป็นตรงนี้ก็เป็นอาหาร เป็นน้ำที่เป็น รักษาสุขภาพนะครับสามารถที่จะ หาซื้อกันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดสงขลานี่เองนะครับเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขานะเป็น
น้ำลูกบอลครับ
อ่าอ้าวพูดหน่อยพี่มาจากไหนยังไง
มาจากอ่า ตำบลพะตงครับ
อาตรง
อ่าสี่สามหกตำบลพะตง
ครับพอดื่มแล้วรู้สึกว่ายังไงบ้างครับจะ
ก็เกี่ยวกับช่วยเกี่ยวกับเรื่องอ่าไขมันในเส้นเลือด
บำรุงอะไร อ๋อโอเค
อ่าไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ
อ๋ออะไรอ่ะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็ง
อ๋อ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง นอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยแล้วก็บำรุงโลหิตนะครับ
อ๋อ เห็นว่ามันมีหลายผลิตภัณฑ์นะครับจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับเป็นขวดใหญ่นี่ครับเราจะมีพวกสไตล์ขวดไวน์ก็มีนะสุขภาพนะครับก็จะมีแบบอาหารเสริม จากอ่ามันอะไรอ่ะมันเบอรี่นะครับแล้วก็จะมีตัวนี่เป็นอะไรเกี่ยวกับ
อันนี้เป็น
น้ำผึ้งเหรอผสมน้ำผึ้งด้วย
น้ำหม่อนร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำหมดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสกัดอย่างดี
สกัดสกัดผสมน้ำผึ้งโพรงไทย
อืม
อ่าน้ำผึ้งโพรงไทย ได้จากธรรมชาติหมดเลย
นะครับถ้าจะซื้อตามเบอร์โทรนั้นไหม
ตามมาตัวนั้นเลย
นะครับก็ติดต่อสนใจนะครับได้เบอร์โทรนี้เลยนะครับ ทุ่งลุงบ้านเราเองนะครับสามารถได้มาทดลองดูนะครับเพื่อสุขภาพ